หลงเข้าไปร้านกาแฟร้านหนึ่ง ต้องขอบอกว่าก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องกาแฟหรือก็เป็นเข้าวงการกาแฟ แล้วคือเขาก็มีให้ดมกลิ่นกาแฟแบบกลิ่นต่างๆไง แล้วเราก็ไปชอบกลิ่นกลิ่นหนึ่ง เป็นกลิ่นสุดท้ายที่ฉันได้ดม ชื่อกลิ่นภาริยาปลัก คือแบบมันมีความหอมแบบหอมดอกไม้อะหอมละมุนอะฉันก็เลยแบบคิดไปคิดมาว่าเออฉันก็ไม่ได้เป็นคนกินกาแฟนะ ฉันจะกินดีไหม ถ้าจะฉันกินแล้วฉันจะนอนไม่หลับไหม ก็เลยอ่ะลองสั่งดู สั่งเป็นลาเต้กาแฟภริยาปลัด โอ้โห คือดีอ่ะ ดีมาก เออแล้วเราก็สงสัยไงว่าแบบ มันมีกลิ่นหอมของดอกไม้ได้ไงอ่ะ หรือว่าเขาเอาดอกไม้ไปคั่วกับกาแฟ เราก็ไปถามเขาว่าเอาก็เอาดอกไม้ไปคั่วกับกาแฟเหรอ แล้วพอจะบดก็เอาดอกไม้ออกใช่ไหมเขาบอกว่าเปล่า มันคือเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดของแต่ละประเทศเนี่ย ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวไม่เหมือน แล้วก็อยู่ที่ process ของการคั่วด้วย ว่าระยะเวลาเท่านี้มันจะมีกลิ่นออกประมาณนี้ ได้กลิ่นดอกไม้ได้กลิ่นเชอร์รี่เบอร์รี่ แล้วแต่ที่เราจะได้กลิ่นเลย โอ้ถึงกับว้าวเลย ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ไอเราก็นึกว่าเอาดอกไม้ไปคั่วกับกาแฟ ใครไปต้องไปลองนะเธอภริยาประหลัดคั่วอ่อนที่มีความเปรี้ยวซ่อนหวานมากๆเลย ต้องขอโทษด้วยที่ถ่ายไม่ถึงภริยาประหลัด